ปวดเข่าหนักๆ ไม่ใช่จี๊ดๆเสียวๆเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาแก้ตรงหัวเข่านะครับ เพราะว่ามันมาจากสะโพกด้านข้าง แล้วก็ก้นตรงนี้ครับขาด้านข้างตรงนี้นั่นแหละสำหรับวิธีแก้ง่ายๆนะครับ ถ้าเราแก้ตรงส่วนนี้ได้นะมันก็จะหายปวดขาหนักๆ เพราะว่ามันตึงรั้งมาจากด้านบน อันแรกสุดท่าเก่าๆเนี่ยแหละครับ ง่ายมาก นั่งไขว่ห้างแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ข้อเข่ากับข้อเท้าอยู่ใกล้กันเราก็ก้มตัวลงไป ปึ๊บอย่างเงี้ยครับ มันก็จะตึงขาด้านข้าง เอาสักห้าวินาทีหนึ่งสองสามสี่ห้าเราก็ขึ้นแล้วก็สักประมาณห้าครั้งสิบครั้งก็ได้ครับ แต่ถ้าสมมติใครก้มไม่ลงเนี่ยก็ไม่ต้องก้มหรอกครับ เอาตั้งขาขึ้นมาอย่างนี้ครับ พอตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็ดันอึ๊บอย่างนี้เลยนึกภาพออกนะครับ ให้ขามันตั้งอย่างนี้แหละอึ๊บมันก็จะตึงสะโพกด้านข้างเหมือนกัน ถึงจะไม่แจ่มเท่าท่านี้เนี่ย แต่ท่านี้ก็ใช้ดีเหมือนกันสักห้าวินาทีห้ายกนะครับ แต่ถ้าสมมติเราไปอยู่ตรงสนามบอลสนามหญ้าอะไรแล้วเนี่ย เราไม่สะดวกนั่งใช่ไหมครับ เราก็ยืนแทน แต่ <coughs> แต่เปลี่ยนเป็นยืนไขว่ห้างอย่างเงี้ยครับ ข้อเข่ากับข้อเท้าเนี่ยมันเหนือเข่านิดนึงนะครับ แล้วก็ย่อก้นลงไปด้านหลังเยอะๆครับ มันก็จะได้ความตึงในสภาพเดียวกัน โอเคครับ ใครที่รู้สึกปวดเข่าแบบหนักๆ เหมือนโดนบีบ ไม่ใช่เสียวๆ จี๊ดๆ แทงๆ พวกนี้ครับ ลองแก้กันที่ขาด้านข้างแล้วก็สะโพกกันดูนะครับ มันจะได้หายนะ ไม่ใช่ไปแก้ตรงเข่าตรงนั้นน่ะ มันเป็นคนละเรื่องกัน โอเค วันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อน สวัสดีครับ